กลับมาดูหุ้นไทยกันบ้างดีกว่านะคะห่างเสงว่าแย่นะคะหุ้นไทยก็ต้องบอกว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ว่าก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้ดัชนี
อืม
Set Index นะคะก็ลงไปอีก10จุดนะคะแล้วก็ถ้านับ
อืม
year to date ตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบันต่างชาติขายสุทธิไปแล้วกว่า 20,000 ล้านบาทนะคะทางที่ปีที่แล้วทั้งปีก็ขายไปแล้วเกือบ 200,000 ล้านบาทนะคะหลายคนถามว่าเอาที่ไหนมาขายแล้วก็ยังขายแล้วขายอยู่ขายต่อด้วยที่สำคัญที่สุดนั้นยังมีเซนติเมนต์อะไรบ้างนะที่จะเป็นบวกกับตลาดหุ้นไทยหรือเปล่าหรือว่าแรงกดดันยังมีอยู่มากน้อยแค่ไหนนะคะเราไปสอบถามมาหลายคนทีเดียวนะคะโดยคุณณัฐพลคำถาเครือค่ะผู้ในการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยนะคะบอกว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับลงจากปัจจัยกดดันเพราะว่าแรงขายหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนื่องจากว่าตัวหุ้นกลุ่มแบงก์เนี่ยเราทราบกันดีนะคะว่ามีสัดส่วนใหญ่ในตลาดหุ้นไทยด้วยหลังจากเปิดเผยผลประกอบการไตรมาส 4 แย่กว่าที่ตลาดคาดนะคะแบงก์เรียงตามนี้เลยนะคะแล้วก็มีการขาย Big Cap ตามมาด้วยเนื่องจากว่ากังวลผลประกอบการที่ต่ำกว่าคาดเช่นกันส่วนนักลงทุนก็รอติดตามปัจจัยการเมืองด้วยคือ 24 มกราคมในวันพรุ่งนี้นะคะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะพิจารณาคดีของทางคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัท ITV จำกัดมหาชนว่าเป็นเหตุให้พ้นสมาชิกภาพของสสสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ซึ่งก็ทำให้หลายคนจับตาประเด็นนี้ใกล้ชิดส่วนทางด้านของนักวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะก็ประเมินว่าถ้ามาดูเหตุผลที่ทำให้หุ้นไทยร่วงเนี่ยก็น่าจะมาจากแนวโน้มหนี้เสียหรือว่า NPL ในระบบธนาคารพาณิชย์บ้านเราเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าในปีนี้มีความเสี่ยงจะเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยคือค่าเฉลี่ยปี 65-66 เนี่ยอยู่ที่ 3.5% สำหรับ NPL นะคะแต่ปีนี้น่าจะขึ้นมาอยู่ 3.65% แล้วก็กลุ่มที่มีความเสี่ยงก็ยังเป็นกลุ่มเดิมก็คือกลุ่มเปราะบางทั้งกลุ่มสินเชื่อ SME สินเชื่อรายย่อยในกลุ่มเช่าซื้อแล้วก็อาจจะมีกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มใหม่ก็คือสินเชื่อบ้านค่ะที่มีความเสี่ยงเป็น NPL สูงขึ้นจากผลกระทบของเศรษฐกิจที่ชะลอตัวแล้วก็ค่าครองชีพรวมถึงความสามารถในการชำระหนี้ด้วยก็เลยกดหุ้นไทยให้ปิดไป 1,369 จุดเมื่อวานนี้นะคะลงไป 12.59 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 51,000 ล้านบาทแล้วก็มีนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเขาขายสุทธิไปนะคะถึงประมาณสัก 3,900 ล้านบาทในวันเดียวด้วยซ้ำนะคะนี่เป็นภาพของตลาดหุ้นไทยทีนี้ไปฟังอีกหนึ่งเสียงนะคะจากคุณบอมสรพลวีระเมธีกุลนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการหัวหน้าทีมกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยถึงประเด็นหุ้นไทยกันสักหน่อยค่ะ
ผมว่าเขา wait and see
นะครับคือจริงๆต่างชาติตอนนี้ flow เนี่ยนะครับ ออกมาเยอะแล้วนะครับปีที่ผ่านมาต่างชาติขายหุ้นบ้านเราไปเกือบ 200,000 ล้าน ปีนี้เดือนแรกเกือบ 20,000 ละ นะครับ สองเรื่องหลัก นะครับที่ถามมาใช่เลย เรื่องแรกคือเรื่อง Digital Wallet เรื่องที่2คือความเสี่ยงของหุ้นกู้ นะครับสองเรื่องนี้เป็น2เรื่องที่ผมว่าต่างชาติคือเขา wait and see รอดูไปก่อนว่ามันผ่านไปได้ไหม นะครับเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าในช่วงพูดถึง flow ต่างชาตินะครับ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าต่างชาติเนี่ยซื้อสุทธิหุ้นบ้านเราคือ2ปีคือ 2016 กับ 2022 ถามว่าทำไมซื้อ 2 ปี เพราะ 2 ปีนั้นน่ะเป็นปีที่ year on year earning โต EPS โตนะครับแล้วโตแบบก้าวกระโดดนะครับ 5-10% นะครับซึ่งไม่นับ 2 ปีนี้ที่เหลือเนี่ย earning drop หมดเลย นะครับ earning มัน drop เพราะว่าเราดูต้นปีครับต้นปีอ่ะเราเปิดปีเท่าไหร่อ่ะธันวาเฉลี่ยนะครับกำไรเราหายไป 7% นี่คือเป็นเหตุผลที่เซ็ตมันไม่ขึ้นมัน trading อยู่อย่างเงี้ย 1,300 1,400 1,500 1,600 1,300 1,400 1,500 1,600เพราะว่าอะไรครับขึ้นไปถึง 1,600 ปุ๊บยืนไม่ได้เพราะ earning โดน downgrade
หลายประเด็นทีเดียวนะคะ ทั้งตัวเรื่องของ earning นะคะ หรือว่าตัวกำไรบริษัทจดทะเบียนนะคะ ที่ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่โดน downgrade ด้วย เรื่องของความไม่ชัดเจนทางการเมืองด้วย แล้วก็ valuation ของหุ้นไทยตอนนี้ก็ไม่ได้ถูกด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของประเด็นโลกด้วยเหมือนกัน ดังนั้นก็มีแรงกดดันอีกเยอะละค่ะ ความหวังดูเหมือนว่าหลายคนก็ยังไม่ได้พูดชัดว่าคืออะไร แต่ว่าก็เราอยู่ได้ด้วยความหวังนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ